เพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว ทาเคฟุสะคุโบะนะครับ นักเตะที่ผมยอมตามล่าเพื่อเขาโดยเฉพาะเลยนะครับ บอลทองก็ไม่เอาอยากได้แต่บอลดำเท่านั้น ก็มาดูค่าพลังนักเตะกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับทาเคฟุสะคุโบะ คุโบะบอลดำร่างนี้นะครับ มาจากทีมมายอร์กานะครับ ทีมจากสเปน ซึ่งภาคที่แล้วเป็น partner กันแบบเหนียวแน่นกันมาก แล้วก็มาปีนี้ก็คุโบะก็เซ็นสัญญาเป็น partner ของตัวเกม PES นะครับ ก็อยู่ด้วยกันไปยาวๆ ซึ่งผมก็จัดมาแล้วนะครับ เพราะถ้าอยู่ยาวก็ ควรมีเขาไว้เขาน่าจะ โหดเอาเรื่องอยู่ ก็สูง 173 นะครับ อายุ 18 ปี ถนัดเท้าซ้ายนะครับ นี่มันลูกเมสซี่เลยเนี่ย ลูกเมสซี่ในร่างญี่ปุ่น ก็ถนัดทั้งหมด 7 ตำแหน่งนะครับ เล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวา LF LMF R RW RMW นะครับ ถือว่าแล้วก็กองกลางตัวรุกอะไรประมาณนี้ พวกในแดน เกมรุกได้หมดเลยนะครับ ก็ มาดูค่าพลังกันนะครับ ก็เกมบุกอยู่ที่ 89 นะครับ เลี้ยงบอลครองบอลอยู่ที่ 95 และ 99 ตามลำดับนะครับ Tight possession เลี้ยงกินตัวอยู่ที่ 99 นะครับ ถือว่า เลี้ยงดีมากๆ low pass ส่งต่ำนะครับ อยู่ที่ 92 นะครับ lofted pass ส่งโด่งอยู่ที่ 87 นะครับ ส่งโด่งอาจจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็โอเคไปได้ครับ finishing อยู่ที่ 87 นะครับ ก็พอจบสกอร์ได้แต่ไม่คมมากนะครับ Heading นี่อาการหนักเลยนะครับ อยู่ที่ 69 ลูกโหม่ง 69 Place Kicking การเตะลูกตั้งเตะนะครับ อยู่ที่ 84 ลูกปั่นโค้งอยู่ที่ 90 speed 98 โอ้ speed ไวนะครับร่างนี้ ออกตัว 99 พลังการเตะอยู่ที่ 94 นะครับ ก็ พลังก็สูงนะครับ พลังการเตะเนี่ย กระโดดอยู่ที่ 80 การปะทะอยู่ที่ 76 ครองบอล balance นะครับ ก็การทรงตัวอยู่ที่ 99 เลยนะครับ ถือว่าสุดยอด stamina 95 ก็อยู่ได้ทั้งเกมเลยนะครับ ก็เท้าข้างไม่ถนัดอยู่ที่ 1 นะครับ ถือว่าไม่ค่อยดี แต่ฟอร์ม 8 นี่สวยมากๆ double touch ก็ skill ครับ ก็มี double touch ก็ skill เกียนนะครับ cut behind and turn ก็แตะอ้อมนะครับ Scott move Step on ball control long range drive ยิงไกล long range shooting one touch pass two passing outside curler gamesmanship นะครับ ก็ นักเตะสไตล์ Creative Playmaker นะครับ